พอไหมท่านน้ำมันพอไหมเนี่ย
พอ
โอ้ไถสโนจนน้ำมันรถหมดนะ
<laughs> น้ำมันหมดเลย
จนน้ำมันหมด
โอ้โห นี่มันใช้แรงมาก
<laughs> เออเข้าท่าเข้าท่าสาธุสาธุ
<laughs> สาธุสาธุเด้อโยมขวัญเด้อ
สาธุ
ไถไม่เข้าเลยรถเล็กนี่
นั่นน่ะ สวยมากบรรยากาศวันนี้ เดี๋ยวขวัญจะตั้งกล้องตรงนี้เนาะแล้วเดี๋ยวขอไหว้พระแป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ขวัญจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศที่วัดป่าไทยถาวรอัลบานีซึ่งเป็นช่วงฤดูหนาวกันค่ะ เพื่อนๆบางคนก็พอจะรู้จักวัดนี้กันแล้วนะคะเพราะว่าขวัญได้ทำคลิปไปหลายครั้งแล้วค่ะ แต่สำหรับเพื่อนคนไหนที่ยังไม่รู้จักวัดนี้นะคะ วัดแห่งนี้ตั้งอยู่ที่เมืองอัลบานีซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของนิวยอร์กค่ะ และถ้าหากเพื่อนๆคนไหนอยากจะมาเที่ยวนะคะ ก็ขับรถจากตัวเมืองนิวยอร์กมาที่วัดนี้ก็ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สามชั่วโมงกว่าค่ะ ในช่วงฤดูหนาว หิมะก็จะเยอะเป็นพิเศษกว่าในตัวเมืองนิวยอร์กค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศของเช้าวันศุกร์ ที่วัดนี้นะทุกคน ดูสิหิมะเยอะมาก ตอนนี้บ๊อบกับกับหลวงพ่อท่านช่วยกัน ไถสโนเนาะ ก็เดี๋ยวขวัญก็จะมาช่วยอีกแรงหนึ่งมีอยู่สามคนนะตอนนี้นะ เพราะว่า หิมะลงเยอะไม่มีใครออกบ้านกันเนาะวันนี้ เดี๋ยวขวัญจะเดินเข้าไปดูด้านในนะว่า บ๊อบแกไถไปถึงไหนแล้วเพราะว่าไถยากมาก มันมันเป็นน้ำแข็งทับถมทับถมกันมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเนาะ รถก็จะไถออกยากหน่อยก็ใช้เวลาหน่อยเนาะ เนี่ยถ้าเราไม่ทยอยไถเนาะมันก็จะเป็นน้ำแข็งอะแล้วมันก็จะลื่นเวลาเราเดินมันก็จะเดินลำบากกัน เดี๋ยวขวัญจะเดินอ้อมไปทางนู้นเนาะไปดูท่านพรสวรรค์นู่นท่านพรสวรรค์กำลังไถรอบๆบริเวณสระน้ำ ตรงทางเดินเนาะ อู้หนาวมากทุกคน แต่ก็ ยังพอทนนะวันนี้นะ เพราะว่ามันไม่มีลมเนาะ ถ้าไม่มีลมนี่ก็อยู่ข้างนอกได้โอเคอยู่นะ นู่นท่านพรสวรรค์ไถหิมะมาทางนู้นละ หนาวจนหน้าแดงหน้าดำ <laughs> เดี๋ยวคงต้องเบรกเข้าไปอยู่ ในวัดก่อน เพราะว่ามือแข็งมากตอนนี้ ปากก็จะเริ่มแข็งเลยจ้า ใช่ ท่านท่านหลบก่อน
รถเล็กเอาไม่เข้าเลยรถเล็ก
<laughs>
เยี่ยมเยี่ยม
ตอนนี้หิมะก็ยังลงมาต่อเนื่องนะทุกคน ก็คิดว่า ต้องทยอยไถไปเรื่อยๆนะ ไม่งั้นมันก็จะจับตัวกันเป็นน้ำแข็งขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้นแล้วมันจะทำให้ไถยากเนาะ ทุกคนจะ สังเกตเห็นว่าหิมะมันก็ยังลงมาเรื่อยๆนะ ขวัญปากก็เริ่มแข็งแล้วเนี่ย เวลาพูดไปปากก็จะเริ่มค้าง เนี่ยตรงด้านหน้านี่เรายังไม่ได้ไถเลยตรงทางเดินด้านหน้า ก็คงต้องใช้เวลากันทั้งวันละค่ะวันนี้ สวยอ่ะ แต่ขวัญว่าสวยมากเลยบรรยากาศอย่างเงี้ยสวยมาก
และนี่ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งของ ในช่วงฤดูหนาวที่วัดค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนที่อยู่นิวยอร์ก State และอยากมาเที่ยวชมวัดแห่งนี้ก็สามารถมาได้ตลอดนะคะ ในช่วงฤดูหนาวท่านเจ้าอาวาสก็ยังประจำอยู่ที่วัดนี้ค่ะ ขวัญก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ขวัญด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บาย